นี่ไงน้ำตก
โคตรมั่ว
น้ำตกน้อย
ใช่ไหมอุ้ย ลื่นเฉย ถูกทางวะเนี่ยบี
ไม่รู้ ไปเลยค่ะเดินไปเลย
เมื่อกี้ผิดทาง มันต้องมาทาง900เมตรป่ะตัวเอง
ใช่มันต้องมา900เมตร
เมื่อกี้ไป300 เมตร
ไป300เมตรแล้วก็เดินกลับมาแล้วก็เดินมาใหม่ตรง900เมตร
มาได้เราแข็งแรง
เยี่ยม มันเป็นตะไคร้สีเขียวอ่ะ
ได้ยินเสียงเด็กเล่นน้ำ
ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
เขาว่ามันต้องมีน้ำแน่นอนเสียงดังขนาดนี้
Okay.
เรียบร้อย เชียร์แล้ว ใกล้ถึงแล้ว
เขาว่ามันต้องมีน้ำแน่นอนเสียงดังขนาดนี้
หูก็เลื่อน
ลองเล่นนะ จับเราไหม ไปได้ไหมนี่
ไปไงตรงนี้
ไปได้อยู่
ไปไง
เดินเลาะหินไหม
ไปต่อเลย
เหยียบนี่เลย เหยียบตรงนี้นะ
เดี๋ยวดิอย่าเพิ่งดึงนะ
เออ แล้วเหยียบตรงหินที่เขาเหยียบเออ ไป โอเค ไป ป่าไผ่แล้ว
อ๋อ ที่ไอ้น้องกล้วยมันบอกว่ามีแต่ป่าไผ่ไง
บ่
พวกน้องออสต้องพากันมาทางนี้แน่เลย
ใช่ไหม
เก็บหน่อไม้เขามาเก็บหน่อไม้กัน
เขาจับดิ
ไม่จับ
ไม่มีหรอกหน่อไม้ ถึงแล้วนี่ ถึงแล้วน้ำตก หน้าแบบเล่นสไลเดอร์มากเลย ระวังลื่นนะ ระวังลื่น ระวังลื่น เดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงนั้นนะ ได้ไหม <laughs> ล้มซะเนาะ เปียกไหม